กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนนะจ๊ะเนาะ พบพ้อกับซ่องบ่าวผู้ไทคือเก่าพี่น้อง หลานชายนี่หลกกล้าพี่น้องเอ้ย แม่นี่น้อยนี่ สบายดีป้าลุงนะ ปบกล้องเลยพี่น้องเอ้ย หลานน้อย สาวการ์ตูนพาเลาะท่งมื้อนี้พี่น้อง กล้องก็สิซ่ายๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย อุ้มลูกชายอยู่ โอ้ย ตีลังกาแหละพี่น้อง วินหัวแหละ แน่มันยังไปหลกกล้าได้ไหม ไป ไป ไปย่างๆ ลงเบิ่งอีพ่อ ไป ไป ลงเบิ่งอีพ่อ บ่เป็นหยัง กล้องบ่ได้ย้านโควิด <laughs> ผู้พี่น้อง พ่อน้องนำโชค บ่าวผู้ไท ดำนารับจ้างพี่น้องเอ้ย สองมื้อซ้ำ พัดแต่ดำนาแล้วว่าสี่ห้ามื้อหกมื้อละ หาเงินพิเศษ เสียงสิรบกวนแหน่เล็กน้อยพี่น้อง ผู้ทางหน้าเพิ่นไถนา เสียงดังแหน่จักหน่อย หลานชายย่างนำหลังพี่น้องเอ้ย หั่น ย่างมา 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 หาป้าพี้ไว้ มาเด้อ มาเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย กล้องส่ายจักหน่อย พัดแต่ดำนาแล้วก็บ่ได้อยู่จักมื้อ เพิ่นก็ได้ พ่อน้องนำโชค ดำนารับจ้างคู่มื้อพี่น้องเอ้ย หาเงินซื้อข้าวให้ลูกชาย หาเงินมาซื้อข้าวให้ลูกชาย ทั้งไถทั้งคาด ลบตกนะครับ น้อยพ่อมึงสิมาแล้ว ถ่าอยู่นี่น้อยรถสิเหยียบ ถอยก่อน ย่านรถ ย่านรถพ่อเจ้าเหยียบ พ่อเจ้าแฮงยาวคือยักษ์นี่ วิถีชีวิตของชาวนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย คนบ่มีเวียก <laughs> ก็ได้เวียกปานนี้ล่ะ ถือกล้องเลาะท่งอยู่ก็สิว่าบ่มีเวียกมาส่งนะ ก็ได้เวียกมาพี่อ้ำมาไป ก็ได้เวียกปานนี้แต่ว่า ถือกล้องเลาะท่งอยู่ก็สิว่าบ่ได้เวียก เว้าบ่ม่วน เว้าบ่ม่วนแท้น้อนะโชคเนาะ มามื้อใดเอิ้นแต่ดำนา เฮ้ย หั่น ป้าใจมีได้ไป ไปแต่ลุงใจ บ่ทันได้มา ป้าใจเจ้าน่ะไปเยื้องตั้งแต่ตี 3 พู้น พู้นพี่น้อง ไปเยื้องแล้วมาแต่เช้าพู้นแล้ว แล้วก็บ่ได้ไปอีกเลย ปิ่นมาแน่ ฮ้องมาแน่ ส่งเสียงแน่
โชค โชค
มานำพ่อ บ่ทันได้นอนอยู่แต่เมื่อพุ้น โพดโพข่อยว่า บ่เก่งแล้วผู้เอานี่ติมันสิตายแหละ แต่จักไฮ่แหละยามมื้อแลงนะ ดำนามีเก่ง ไฮ่เดียวกับบักยาวน้องๆ ผู้ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ฮะ ดำห่างๆ ดำไกลๆ กันติ ดำใกล้กันหลายแล้วมันนานไปนานมา โชคเนาะ
ได้ดำห่างปานนั้น คันจะดำเชฟบ่
เงียบอยู่เหวง หักโควิดโคดากยังอยู่ อยู่ไปบ่ได้นะโชคเนาะ <laughs> นี่ จับคันจ่องให้ป้านี่ก้อยเลย แล้วมันไปของป้าเดี๋ยวจับให้ป้านี่กว่า สมัยใดบาดนี้ สมัยนี้ก็มีอันจักสิฟรีบ่ฟรีและโควิด โควิดนะครับเนาะ ฟรีคือเก่าบ่ เจ้าไปสอบถามมาแล้ว ว้าย เอาคันจ่องให้ป้านะลูก นะมา มาว่าย่างไปทางหลังป้านี่ลูก โอ้ย 4 โมงกว่าเลยเนาะ ยามมื้อแลงนี่แล้วเฮ็ดเวียกม่วนนั่น มื้อหน้าได้ 4 โมงจังลง ปะยามก็เอาโคมใส่หัวไผหัวมันนะเฮ้ย ดำนารับจ้างหรือจ้างดำนา
จ้างดำนา
<laughs> ก้านะงามอีหลีลอ ข่อยได้อ่อนซ้อนแต่ก้านี่ ดำบ่ถืกลม ลมอู้
ดำนาที่ลมแล้วบางครั้งนะ
ลมอู้ ลมอู้
ผมอู้เด้ ไปสั่งมันเด้ ให้เพิ่นเบิ่งเลย
เบิ่ง เบิ่งคันจ่องนำหน้าว่านี่ เอามาให้ป้ามาลูกมา ถือไว้บ่ หึ ถือไว้ กั้งโลด มันจะปิวบ่ ถือเอง ถือโลด กั้งโลด ยามมื้อแลงเขาก็ได้สองไฮ่นี่
อ้าว คันได้ว่าไหวคือรถที่รถจักรมาค่ะ แล้วบ่ตะเฮิงแต่ว่า
มื้อแลง มื้อเช้าได้จักไฮ่ซะอยู่ลุ่มนะ ยังจักไฮ่อยู่ลุ่มนะ
ยังสอง
ยังสองไฮ่
นั่นนี่ยังสี่ เออ เป็นหก นับเงินบัดนี้
เป็นห้าบ่เนี่ย
ฮะ ห้าบ่
เด้อ
ห้าไฮ่
เออ โหย คันได้ว่าจะแล้ว
ห้าไฮ่
ตั้งแต่แล้วไว้
ฝนบ่ตกดำลัดใต้ลัดเหนือบ่มีหม่องแล้วแล้วเนาะ โอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงก็ตกดอกฝนนะ แดดมานี่นี่
เป็นเทวดาเนาะ
ตกมันน้ำล้นหัวล้นขันคน
สาธุ อย่าตกเคิงเติบเด้อฝนเด้อ ให้พักผ่อนจักมื้อสองมื้อ
พักผ่อนเฮิงแล้วก็
ทั้งหลายเพิ่นอยากแล้ว เจ้าเพิ่นอยากพักผ่อน
เมื่อยดำเนาะ
คันเมื่อยก็บ่แล้วก็ป้าเท่านั้นแหละ ป้า ป้า บ่ต้องพักเที่ยง ข้าวแลงก็บ่ต้องกิน คันจังซั่นก็บ่ต้องดำนาซะเนาะ กูลูกชายข่อยอยากนอน ว่าบ่ได้นอนนะ หาว่าบาบอยู่ หาว่าบาบล่ะ แนมเบิ่งไงนะว่าเพิ่นน่ะก็หาว่าบาบอยู่ เห็นพ่อลงก็ลงนำพ่อแต่เว้นๆ ผู้
ดื้อแล้วเพิ่นน่ะ คือจก จกน้อย
ลูกพ่อเฮ้ย
จกน้อยเพิ่น จกน้อย นั่นน้อย โอ้ย เราจะเลิกแห้งๆ ให้เนาะ
แข็งบ่
โอ้
แข็งน้ำ ใครเจ้าปีแล้ว
ย่นๆ มือเอาแล้ว
บอดแม่บักเท้านี่คือยังอ่อนๆ อยู่
แข็งกว่าบ่มีน้ำ จัด
ไปขนาดนั้น ไปไถไฮ่ที่บ่มีน้ำ คันมีน้ำแล้วแข็งนะ
ไปอยู่เฮือน
ไผสิอยู่เฮือนดอกไว้แล้วก็แล้วตัวเฮือนซื่อๆ ไผสิโจมไป
นี่เขาจะไปเขาเอาติ
โอ้
นั่นกินหลาย
สิว่าเด้อเฮือนข่อยนะ เฮือนงามก็เฮือนเพิ่น เฮือนขี้ร้ายก็เฮือนข่อย ข่อยอยู่เฮือนข่อยเด้อ เนาะโชค ข่อยดูเฮือนข่อยเด้อ หาคิดได้ฮะ เสียงกบนะ งูหัดเขียดน่ะ ไปเอาไปนะวะ สั่งให้ร้านไปเอาไปนะ เอาป้า ป้าให้ป้าอยู่หั่นนะลูก ให้ป้าเอา บ่มีน้ำ ตัวลุ่มคือบ่ดำโลด มีน้ำเหลือมมองๆ อยู่แจหนึ่งค่ะ
คนบ่ดำนะ
เอามันมีเหลื่อมอยู่มองๆ อยู่แจหนึ่งนะ
มันก็สิได้แต่แจเดียวแหละ
เออ กะมุงหันกะเอาพง หาว่าพงง่ายกว่า มีน้ำแล้วมันแข็ง กะดำพงบ่เท่านั้นแล้ว ก็ลูกชายจะแนมเมาๆ อยู่ โอ้ย ซาใจข้อยก็อยากจังซั่นน่ะแหล้ว คันลูกอยู่นำเพิ่นน่ะ เอาลูกบ่ได้พอ 50 นาที บ่ให้ก็ว่าให้ ยิกเอา โชคเนาะ ลูกบ่ให้ก็ยิก ลูกให้แล้วโลด ย่างออกทันวีเทือนซ้ำ
คนหัวต่ำไม่บ่แตก
แม่น หัวดีเนาะ ดำห้างอยู่ของใส่ลายเนาะ ฮะ มันหกหรือห้าอีกเนาะ
บ่มันบ่ไทย
ขาดไทยกับว่าท่านสันพี่น้องเอ้ยคนขาดคนไทยกะ กับว่าท่านยืนทากันเป็นแถว พักผ่อนนะพี่น้องเนาะพักผ่อนไปในตัว
น่า มา เหี่ยวแล้วให้ลูกชายจะ
เหี่ยวบ่พ่ออุ้มมันก็เหี่ยวปุ๊บโลด
อะดังดังดัง
พ่อเพิ่นอุ้มพี่น้อง
มาดับหน้าน้ำพ่อบ่ลูก
มาเบิ่งพ่อดำนา
รับจ้าง
รับจ้างเงินซื้อข้าวให้น้ำโซ
มื้อที่สองพี่น้องเอ้ย
ก อยู่นี่นะมือที่สองแต่ไปดำน้ำร้านก็4 มื้อพี่น้องเอ้ย
6 มื้อ
6 มื้อแหละ
มื้อละ200
วันละ200 บาท
ได้1,000 บาทพี่น้อง
พันกว่าอู้
ได้ซื้อมันซื้อพี่น้องแต่หมดแล้วละ
แดด แดด
กินแต่ละมื้อเนาะ
กินแต่ละมื้อก็เบิดแล้ว
กินมื้อละร้อยละร้อย
หาเพื่อใช้ หาเพื่อใช้
ได้200กินมื้อละร้อย
พอได้เงินใช้นะพี่น้องเนาะคันอยู่ซื่อๆเฮาก็บ่ได้
ทำไม
ดองแดงดองแดงอยู่พอ
มา คนนี้ยังวะกินหลายๆวะ คนนี้ต้องแต้มลงไปเป็นยังไงวะ
ฮะ
ต้องแต้มไปเฮ็ดยังไงวะ
ได้จักให้ยังมื้อเช้านะเฮ้ย
ก็อีหยังของ
บ่
มันคือภาพยังไง
คาบข่อยอุ้ม
ดำๆดินเลย
เออข่อยอุ้ม
ภาพเจ้า ประมาณ4 ให้ 5 ให้แล้วเอา
บ่
ดำพงข้าให้หนึ่ง ให้แล้วมันจะมีน้ำไปนะแค่นั้นเจนั่นก็พงหมด
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงลงเท่านี้ <laughs> ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ไปแล้วสบายดีพี่น้อง